ครับ
ค่ะ ก็บนที่นี่คือดอยปุยนะคะ ก็เศรษฐกิจเมื่อโควิดครั้งแรกนะคะ ก็แย่มากอยู่แล้วนะคะ แย่มาก็เกือบปีเนาะพอปลายปีนี้นะคะ ก็คิดว่าโควิดก็คงจะซาลง ก็ดีใจนะคะ พอก่อนหน้านี้ประมาณสักไม่กี่เดือนไม่ประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ย ก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ พอโควิดที่เชียงรายนะคะที่ คนไทยที่มาจากฝั่งพม่ามาพอดังปั๊บโอ้คนก็เริ่มหายไปเลยค่ะเพิ่งจะเริ่มมีประมาณสัก2 อาทิตย์เนี่ยก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้ก็โอ้ยิ่งดังมากเท่าไหร่ยิ่งแล้วก็อากาศหนาว พวกเรานึกว่ายิ่งหนาวเนี่ยคนคงจะมาเยอะขึ้น โอ้ยิ่งหนาว คนก็หายหมดเลย เพราะว่าเขาว่าโควิดนี่กลัวชอบความหนาวเนาะฉะนั้นอ่ะ โควิดก็มาแรง คนก็หายหมดเลยค่ะ ตอนนี้สิ้นปีคงหมดหวังแล้วค่ะ
สุคนธประดิษฐ์จากรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำท่านได้มาโครงการติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning นะคะที่พื้นที่เสี่ยงภัยนะไม่ว่าจะเป็น ดินถล่ม เนี่ยค่ะคือความสวยงามของลูกๆหลานๆนะคะ มีตั้งแต่10 ขวบ